You're listening to K S Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
เดี๋ยวนี้เรามาพูดคุยกันนะครับกับหลายหลายประเด็นนะครับเดี๋ยวขอเริ่มต้นที่นักวิเคราะห์ก่อนนะครับเดี๋ยวเริ่มต้นที่ดูกลุ่มค้าปลีกก่อนเลยสวัสดีครับพี่ทิพย์
นักลงทุนทุกท่านนะคะ วันนี้มา wrap up ค่ะ
เชิญเลยครับ
ภาพของไตรมาสหนึ่งของกลุ่มค้าปลีกนะคะ ซึ่งเรา cover อยู่ เจ็ด บริษัทใหญ่นะคะ ถือว่าการฟื้นตัวในไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาดูในทิศทางค่อนข้างใช้ได้เลยนะคะเอ่อ combined earnings อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year แต่ลดลง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q ซึ่งในเชิงของ Q on Q เนี่ยมีประเด็นเรื่องของ one time item เข้ามาด้วย ถ้าตัดตรงนั้นออกเนี่ยการลดลงก็อยู่แค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์นะคะเอ่อ earnings ที่ออกมาโดยรวมเนี่ยเอ่อสูงกว่าประมาณการโดยรวมของเราที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็คิดเป็นประมาณสัก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ของประมาณการทั้งปีของกลุ่มนะคะ ในไตรมาสหนึ่งมี same store เฉลี่ยอยู่ที่ เก้า เก้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ margin expansion อยู่ที่ แปดสิบ basis point year on year ซึ่งตัวที่เป็น driver หลักเนี่ยก็เป็นเรื่องของ เอ่อ การ growth ของเอ่อรายได้นะคะ แล้วก็เรื่องของเอ่อ product mix นะคะที่ปรับดีขึ้นนะคะ ในฝั่งถ้าแยกเป็น sub segment เนี่ย home improvement เองเนี่ยเอ่อ perform ได้ค่อนข้างดีในช่วงไตรมาสหนึ่งเพราะว่าเป็นหน้าขายของสินค้าวัสดุก่อสร้างด้วยนะคะ แล้วก็ มีการปรับขึ้นของราคาสินค้า แล้วก็ผู้ประกอบการเองสามารถ pass through cost ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยให้กับ ลูกค้าได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เห็นการเติบโตของ earning ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ year on year เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q โดยภาพรวมนะคะ ในกลุ่ม department store เนี่ยคือ ซี อาร์ ซี นะคะ earning ก็ฟื้นตัวได้ดีเช่นกันในไตรมาสหนึ่งนะคะ โต สอง เท่า year on year แต่ลดลง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q Impact ของ ซี อาร์ ซี เนี่ยในเชิง Q on Q จะเยอะหน่อยเนื่องจากว่ามันมีความเป็น seasonal ค่อนข้างสูง โดยเฉพาะในกลุ่มสินค้ากลุ่มประเภทแฟชั่นนะคะที่มี margin เป็นกลุ่มที่มี margin สูงเมื่อเทียบกับกลุ่มอื่นด้วยนะคะ ส่วนกลุ่ม Staple นะคะสินค้าจำเป็นนะคะมี ได้แก่ ซี พี ออ บี เจ ซี Makro เนี่ย Combined Earnings ก็เติบโตได้ทั้ง Year on Year และ Q on Q นะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ Year on Year สี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q ซี พี ออ จะค่อนข้างเด่นเพราะว่าสามารถ deliver ตัว earning growth ในในเชิงของ normalized เอ่อ เอ่อ earning นะคะประมาณเอ่อ ประมาณได้ทั้ง year on year และ Q on Q นะคะ same store sales growth อยู่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ บี เจ ซี และ Makro เนี่ยโชว์ Earning growth year on year ได้เช่นกันนะคะ มี positive same store sales growth ด้วยเช่นกัน ตัว driver หลักเป็นเรื่องของ ticket size ที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ยังเป็นเรื่องของคนซื้อครั้งละมากชิ้นนะคะ แต่ยังไม่ได้ reflect ในแง่ของ traffic ที่ดีขึ้น แต่ว่าในเชิงของ คิว วัน คิว ก็ soft ลงตาม seasonal นะคะ แล้วก็ outlook ในระยะถัดไปเนี่ยเราคิดว่าสิ่งที่เราจะเห็นในไตรมาสสองคงเป็นเรื่องของผลกระทบที่ชัดเจนขึ้นทั้งในแง่ของการปรับราคาขายขึ้นตามต้นทุนที่สูงขึ้น แล้วก็ในแง่ของ margin ที่อาจจะได้รับผลกระทบจาก cost inflation โดยเฉพาะในส่วนของ logistics ที่เราเริ่มเห็นการปรับขยับของราคา ดีเซลขึ้นในไตรมาสสองนี้นะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ย ในระดับ ราคาน้ำมันดีเซลณปัจจุบันเนี่ยผู้ประกอบการส่วนใหญ่จะค่อนข้างให้น้ำหนักไปในทางที่ยังอยู่ในกรอบที่สามารถบริหารจัดการได้ แล้วก็ยัง deliver ในแง่ของ margin expansion ได้ เพราะว่า traffic ที่ดีขึ้นที่เราเห็นชัดในช่วงสงกรานต์หรือว่า back to school เนี่ยมันเป็นตัว support ในแง่ของการปรับตัวดีขึ้นของ margin ได้นะคะ ก็ก็จะเป็นภาพรวมสำหรับ outlook ประมาณนี้ ส่วนเรื่องของเราเราได้ยินในแง่ของตลาดที่มีการพูดถึงว่าถึงความกังวลของ เอ่อ เรียกว่าผลกระทบของโอกาสที่จะมีการปรับค่าแรงในอนาคตเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ซึ่งเนื่องจากว่าตอนนี้เราอาจจะยังไม่ได้มีไทม์ไลน์หรือว่า กรอบในการปรับที่ชัดเจนนะคะ ในใน report รอบนี้เราก็ทำเป็นไอเดียนะคะให้ให้เห็นภาพคร่าวๆ ก็คือว่าเราก็ดูในส่วนของ personal expense นะคะ ในส่วนของค่าใช้จ่ายในแง่ของพนักงานเนี่ยบริษัทหนึ่งจะอยู่ในกรอบประมาณสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายนะคะ อันนี้จากที่ที่ดูทั้งหมด เจ็ด บริษัทนะคะ แล้วก็ขอโทษนะคะ ประมาณ หกถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วเราก็มองว่าประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของของ ค่าใช้จ่ายส่วนนี้น่าจะมีการขยับปรับให้สอดคล้องกับการปรับเพิ่มขึ้นของค่าแรงขั้นต่ำนะคะ ซึ่ง impact ที่เราเห็นเนี่ยเราพบว่าถ้าเราทำในแง่ของเอ่อเอ่อ sensitivity analysis ตรงนี้นะคะ ที่ปรับเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย impact to bottom line นะคะ หรือว่ากำไรเนี่ยจะอยู่ในกรอบประมาณสัก หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ คนที่กระทบน้อยเนี่ยจะเป็นกลุ่ม home improvement เพราะว่าโดยเปรียบเทียบเนี่ยจะใช้พนักงานน้อยกว่านะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีเจ้าหน้าที่ขายจาก vendor เนี่ยมามาช่วยด้วยนะคะ คนที่เราเห็นเห็นใน store เนี่ยจะไม่ใช่พนักงานของบริษัททั้งหมดนะคะ ในขณะที่ ในกลุ่มของ Staple กับ Department Store เนี่ยจะมีพนักงานใช้พนักงานมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ประเมิน impact ที่สูงกว่าอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะคะ ซึ่งอันเนี้ย ยังไม่ได้รวมผลในเชิง positive ที่อาจจะทำให้ ผู้บริโภคนะคะที่ที่ได้ค่าแรงเพิ่มขึ้นเนี่ยมีกำลังซื้อเพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้เป็นเป็นการประเมินในเชิงของ impact ที่มาจากการปรับค่าแรงเพียงอย่างเดียวนะคะ เพื่อได้ให้เห็นภาพว่าเออ ถ้าถ้าเรามีประเด็นตรงนี้เข้ามาเนี่ยเราเราจะเห็น downside อยู่ประมาณสักเท่าไหร่นะคะ โดยรวมเนี่ยในระยะสั้นเรายังมองเป็นบวกนะคะสำหรับ sector เพราะว่ามองว่าโมเมนตัมที่ที่ที่การฟื้นตัวเนี่ยยังยังยังเห็นต่อเนื่องได้ในไตรมาสสองนะคะแล้วก็จะค่อนข้างให้น้ำหนักนะคะหรือว่าชอบในฝั่งของ Staple มากกว่านะคะเนี่ย top pick ของเราเนี่ย ตัวตัวเดิมที่เรายังเลือกต่อเนื่องก็คือ ซี พี ออ แล้วเราก็ add ตัว บี เจ ซี เข้ามาเนื่องจากเนื่องจากว่าเห็นการฟื้นตัวที่ค่อนข้างชัดในไตรมาสสองจาก Big C ค่ะ
ครับ ผมวันนี้ต้องบอกว่ากราฟแปดกับกราฟ figure ที่แปดกับเก้านี่ผมว่าน่าสนใจนะฮะเพราะว่าผมว่าจริงๆตอนนี้มีโอกาสสูงมากๆแล้วแหละที่ทางรัฐบาลจะมีการเลือกพิจารณาในการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนะครับอันนี้คือทั่วประเทศนะครับซึ่งพี่ทิพย์ก็กำลังจะบอกว่าผลกระทบที่เราประเมินไว้ตรงนี้เป็นผลกระทบของต้นทุนในฝั่งของค่าแรงที่เพิ่มขึ้นอย่างเดียวนะครับซึ่งเน็ตออกมาแล้วเนี่ยซึ่งผมก็คิดว่ามันจะน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับค่าแรงขั้นต่ำน่าจะอยู่ประมาณบริเวณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละนะครับซึ่งถ้ามันขึ้น สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆเนี่ยนะครับมันก็จะส่งผลกระทบต่อต้นทุนซึ่งจริงๆผมต้องบอกว่าไม่ใช่แค่กลุ่มค้าปลีกนะกลุ่มอื่นๆที่เป็น labor intensive ที่มีอ่ามีมีมีพนักงานเยอะเนี่ย ก็จะได้รับผลกระทบด้วยนะครับแต่ว่าเน็ตออกมาแล้วเนี่ยนะครับก็จะอยู่บริเวณประมาณ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ average นะครับซึ่งอันนี้ต้องเน้นนะครับว่ายังไม่นับผลบวกจากเรื่องกำลังซื้อที่เพิ่มขึ้นซึ่งจริงๆเรื่องนี้คุณเสถียรคาราบาวก็พูดออกมาไว้เมื่อวันศุกร์เหมือนกันนะครับว่าก็เห็นคือคือก็เรียกว่าหลายๆเอ่อผมว่าหลายๆคนก็มองเห็นคล้ายๆกันนั่นแหละว่าต้นทุนของทุกอย่างมันเพิ่มขึ้นมาขนาดนี้เนี่ยมันก็มีโอกาสสูงที่ค่าแรงขั้นต่ำมันจะมีการปรับตัวขึ้นนะครับอันนี้พี่ทิพย์ก็เลยทำมาให้เห็นภาพนะครับว่ากลุ่มค้าปลีกเนี่ยเน็ตออกมาก็ผมใช้คำว่าไม่ได้ลบเยอะขนาดนั้นนะนะดูดูจากทรงตัวเลขที่พี่ทิพย์ทำแล้วคือ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราไม่นับยอดขายที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับพี่ทิพย์ครับผมมาอีกหนึ่งประเด็น ผมรู้สึกว่าผมก็ติดอยู่ในใจแต่ผมก็ยังหาคำตอบไม่เจอวันนี้เลยชวนพี่ทิพย์มาวิเคราะห์ให้กับนักลงทุนฟังกันนะครับว่า สมมุตินะครับว่าการกลับมาของ ทางผู้ว่าคนท่านใหม่เนี่ยนะครับรวมถึงสกเนี่ย สมมุตินะผมก่อนผมบอกก่อนว่าสมมุตินะนะครับว่าเขามีการอาจจะกลับมาอนุญาตนะครับให้มีหาบเร่แผงลอยกลับเข้ามานะครับแล้วก็อาจจะเป็นการจัดโซนนะแต่ว่าอ่ะมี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 มาแบบเยอะขึ้นตามปกติอะไรอย่างเงี้ยครับ อยากจะถามพี่ทิพย์ว่าไอ้เน็ตออกมาแล้วเนี่ยนะครับไอ้หุ้นอย่าง ตัวแมคโครนะครับตัวเซเว่นนะครับบิ๊กซีจริงๆคือ Global ดูโฮมผมว่าไม่น่าเกี่ยว ออกมาแล้วถ้ามันออกมาในเชิงนี้เน็ตออกมามันมันมันออกมาในทางไหนดีครับพี่ทิพย์
ค่ะจริงๆ direct impact คิดว่าคิดว่าไม่ชัดนะเพราะว่า
อ่ะ
เพราะว่า จริงๆต้องบอกว่าในช่วงต้องต้องย้อนไปว่าบังเอิญในช่วงสองปีที่ผ่านมาเราก็ถึงแม้ว่าจะไม่ถูก force ให้ให้ไม่ได้อยู่บนทางเท้านะก็เชื่อว่า ตัวตัวหาบเร่แผงลอยก็ต้องล้มหายตายจากไปพอสมควรเพราะว่า
ไม่มี
traffic ที่เดินบนถนนนี่คือค่อนข้างน้อยมากๆนะคะ
อืม ครับ
การกลับมาเนี่ยถ้ามาพร้อมกับ traffic เนี่ย impact จะจำกัด แต่ในทางกลับกันถ้าการกลับมาของของหาบเร่แผงลอยเนี่ยในขณะที่
อืม
ผู้คนบนถนนยังไม่ได้มากพอเนี่ยก็แน่นอนว่ามันจะเกิดการแข่งขันที่เพิ่มขึ้นนะคะโดยเฉพาะในกลุ่มสินค้าประเภท ready to eat ในร้านสะดวกซื้ออันเนี้ย
อืม
คงมีคงมี impact แต่อันนี้ก็คือในในเชิงของ negative ที่เป็น impact แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ผู้ประกอบการรายใหญ่ค่อนข้างได้เปรียบในแง่ของต้นทุนนะต้องดูกันยาวนิดนึงว่าสุดท้ายแล้วผู้บริโภคจะเลือก คือราคาเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงมากเลยผู้ผู้ประกอบการรายใหญ่ลงมาเล่นราคาที่ค่อนข้างจะใกล้กับสินค้าหาบเร่แผงลอยจะแตกต่างจากช่วงช่วงแต่ก่อนที่อาจจะมีความเป็นพรีเมียมที่แตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคคิดว่าเราน่าจะเห็นการแข่งขันเพิ่มขึ้นในกลุ่มสินค้ากลุ่มนี้นะคะ
อืม ครับ อืม
ในฝั่งแมคโครหรืออาจจะเป็น Big C หรือ Lotus เนี่ย ก็มองไปได้ว่าผู้ประกอบการกลุ่มนี้ก็อาจจะเป็นลูกค้านะคะในส่วนของ Food Retailer ที่ที่ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย
อา
ก็ก็ได้ประโยชน์จากมาตรการภาครัฐแล้วก็เป็นลูกค้าที่ที่ช่วย drive หรือช่วย balance ในแง่ในแง่ของ รายได้ของ Makro ได้พอสมควร ซึ่งซึ่ง going forward เนี่ยต้องดูว่า อันที่หนึ่งอันนี้น่าจะเป็น net positive ให้กับ Makro ได้แต่ว่าจริงๆแล้วมันน่าจะต้องมาพร้อมๆกับมาตรการรัฐที่ช่วย support ด้วยเพราะฉะนั้นมันจะช่วยดึงเรื่องของ consumer behavior ได้ค่อนข้างดีนะคะใน net โดยรวมเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นผลที่ชัดนักแต่ก็
ครับ
สร้างการแข่งขันค่ะสำหรับสำหรับเทียบระหว่าง traditional กับกับ modern trade ค่ะ
อืม โอเค ได้ครับ ประมาณนี้ วันนี้ขอบคุณทางพี่ทิพย์มากครับ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ โอเค ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าก็คงจะต้องตามต่อนะว่าสุดท้ายแล้วแต่แต่ละนโยบายนะครับ มันจะจบตรงไหนเป็นยังไงนะครับ ก็อันนี้ผมว่ามันเร็วจนเกินไปนะ ถ้าใครจะไปบอกว่าบวกหรือลบกับ หุ้นตัวไหนณวันแรกที่ยังไม่ได้เห็นนโยบายชัดเจนนะ ผมว่าอาจจะเร็วจนเกินไปนะครับ มาต่อกันนะครับสำหรับทางพี่ปุ๊ สวัสดีครับพี่ปุ๊
สวัสดีครับบอมครับสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
เชิญเลยครับสำหรับวันนี้มีการออกบทวิเคราะห์บ้านปูแล้วก็ ที จี ซี ครับ
ครับเริ่มต้นที่บ้านปูก่อนนะครับเรายัง maintain outperform นะครับ target price สิบสาม บาทเหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้รวม upside จากการเข้าซื้อแหล่งก๊าซใหม่ที่ประกาศออกมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับแต่เราได้มีการประเมินมูลค่าเรียบร้อยแล้วนะครับเรารอเพียงแค่ว่าเขาให้ให้เขา เหมือนกับให้รายละเอียดที่เหลือให้มันชัดเจนก่อนแล้วก็ปิดดีลแล้วถึงจะรวมเข้ามานะครับ โดยเมื่อวันศุกร์เนี่ยนะครับบ้านปูมีการประกาศว่าบริษัทลูกของเขาเนี่ยในในสหรัฐอเมริกาก็คือชื่อบริษัท บี เค วี นะครับได้ลงนามสัญญาซื้อขายนะครับกับทางบริษัทลูกของบริษัท Exxon Mobil นะครับในการซื้อแหล่งก๊าซนะครับธรรมชาติแล้วก็ในส่วนของ Midstream Asset นะครับก็คือท่อก๊าซธรรมชาติเนี่ยที่แหล่ง Barnett นะครับในสหรัฐอเมริกานะครับมูลค่าการลงทุนเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบล้านเหรียญนะครับหรือประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน ล้านแล้วก็มี โอกาสที่จะจ่ายเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบ ล้านเหรียญถ้าราคาก๊าซถึงระดับระดับหนึ่งนะครับในช่วง สอง ปีข้างหน้านะครับก็จะจ่ายเพิ่มอีก ห้าสิบ ล้านเหรียญนะครับโดย transaction นี้เนี่ยจะใช้กระแสเงินสดภายในแล้วก็การกู้ยืมของ จากสถาบันการเงินนะครับคาดว่าดีลนี้เนี่ยจะจบภายในเดือนหน้านะครับเราก็เลยแบบว่าโอเครอความชัดเจนไปเลยนะครับเพราะว่ามันไม่นานมากนัก โดยในส่วนของ asset ตัวนี้เนี่ยนะครับที่ซื้อมาใหม่เนี่ยอยู่ติดกับแหล่ง Barnett เดิมนะครับที่บริษัทบ้านปูเนี่ยซื้อมาจาก
อืม
Devon Energy ในเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ Natural Gas Production Volume เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันนะครับมี พี หนึ่ง Reserve ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ที ซี เอฟ นะครับ แล้วก็ในส่วนของท่อก๊าซที่ติดมาด้วยเนี่ยความยาว เจ็ดร้อยห้าสิบ ไมล์นะครับ ซึ่งสามารถขนได้ทั้งก๊าซธรรมชาตินะครับ เอ็น จี แอล แล้วก็ Condensate นะครับ หลังจากถ้า close deal เนี้ยเสร็จเมื่อไหร่นะครับไซส์ของธุรกิจของ ก๊าซธรรมชาติของบ้านปูเนี่ยจะใหญ่ขึ้นนะครับในแง่ของ production volume เนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในแง่ของ reserve เนี่ยจะเพิ่มขึ้น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ จาก สี่จุดสี่ ที ซี เอฟ ขึ้นเป็น ห้าจุดแปด ที ซี เอฟ นะครับ จากข้อมูลตรงนี้เนี่ยเราสรุปรวมไปว่าเรา positive นะครับกับดีลนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ย ดีลนี้จะทำให้บ้านปูเนี่ยเป็นโอเปอเรเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในแหล่ง Barnett Shale นะครับซึ่ง จะมีสองเนี่ยจะทำให้เกิด synergy ที่เกิดขึ้นนะครับ ค่อนข้างมีนัยยะเพราะว่าแหล่งมันติดกันนะครับสามารถแล้วก็มีท่อมาด้วยเนี่ยก็สามารถทำให้แหล่งเดิมเนี่ยสามารถใช้ท่อของ แหล่งใหม่ได้นะครับประกอบกับในส่วนของ synergy ที่เกิดขึ้นในเรื่องของการแชร์ส่วนกลางกันไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าเป็น equipment ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะประหยัดไปได้เยอะมากตัวเลขทางผู้บริหารเนี่ยเขายังขอ ยังไม่บอกขอรอให้ deal close ตรงนี้เราก็เลยยังรออยู่นะครับ นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ยังสามารถทำให้บ้านปูเนี่ยเข้าสู่กลุ่มลูกค้าใหม่ๆหรือธุรกิจใหม่ๆได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจ แอล เอ็น จี เพราะว่าท่อส่งก๊าซตัวนี้เนี่ยมันลากลงไปทางตอนใต้ไปหากลุ่มลูกค้าที่เป็นผู้ผลิตในเรื่องของ แอล เอ็น จี นะครับก็ก็ถือว่ามี synergy ที่เห็น ค่อนข้างเยอะนะครับนอกจากนี้เนี่ยปริมาณก๊าซที่เพิ่มขึ้นมาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะช่วยทำให้บ้านปูเนี่ย expose ในส่วนของ hedging contract นะครับปริมาณ hedging contract ที่เขาไปล็อกแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลดลงเหลือ หก ห้าสิบห้า จนถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะสามารถ มี upside จากราคาแก๊สที่สูงขึ้นในปัจจุบันได้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยค่อนข้าง positive โดยถามว่าเอ๊ะแล้วราคา acquire ตรงนี้เนี่ยแพงไหมนะครับเพราะว่าเจ็ดร้อยห้าสิบล้านเหรียญเนี่ย ด้วยไซส์ที่มันเล็กกว่าตอนซื้อ Barnett เดิมเนี่ยถึงประมาณสามเท่าเนี่ยนะครับ ถามว่าแพงไหมเราเชื่อว่าไม่ได้แพงมากนักเพราะว่า environment มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ acquisition cost เนี่ย per พี หนึ่ง reserve เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ สองจุดห้า เท่าจากดีลก่อนนะครับก็คือจาก ศูนย์จุดสองสอง เหรียญต่อ เอ็ม เอ็ม บี ที ยู เนี่ยขึ้นมาที่ ศูนย์จุดห้าสี่ เหรียญต่อ เอ็ม เอ็ม บี ที ยู เนี่ยแต่ถ้าดูเทียบกับราคาแก๊สในปัจจุบันเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเกือบกับสี่เท่า นะครับจาก สอง เหรียญกว่านะตอนที่ acquire Barnett แรกของของ Devon เนี่ยนะครับ ขึ้นมาอยู่ปัจจุบันเนี่ยแปดเหรียญกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย environment มันเปลี่ยนไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าราคาซื้อไม่แพงนะครับ เรา estimate ตัว ดี ซี เอฟ value นะครับของ การซื้อในครั้งนี้เนี่ยไว้ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ บาทต่อหุ้นนะครับบน fully diluted share นะครับซึ่งเป็น basis เดียวกันกับการ set target price เราแต่ว่าถ้าเกิดเอาเราเอา existing share นะครับ หกพัน กว่าล้านหุ้นที่ที่ยังยังไม่ได้ ที่ warrant ยังไม่ได้ convert เนี่ย upside ตรงนี้อาจจะสูงถึงได้ถึง หนึ่งจุดหนึ่ง บาท นะครับ ตรงนี้เรารวม synergy คร่าวๆที่เราคิดว่าน่าจะเกิดขึ้นได้ก็คือประมาณ ห้าสิบ เซนต์ต่อ เอ็ม เอ็ม บี ที ยู ตรงนี้เป็นเรื่องของ logistic cost ใส่เข้าไปก่อน นะครับก็ก็จะได้ value ประมาณนี้ ไอ อาร์ อาร์ ของการ acquire เนี่ยอยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ก็ถือว่า ผ่าน threshold ของของในส่วนของ investment ของทางบ้านปูที่อยู่ในระดับสักประมาณ สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับก็ maintain outperform rating นะครับ target price สิบสาม บาท เชื่อว่ามี upside อีกประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ จากดีลนี้นะครับก็จะทำให้ total shareholder return เนี่ยอาจจะขึ้นไปได้ถึง สิบหกถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยัง maintain outperform ครับ
ครับ พี่ปูครับ และถ้าอย่างนี้เนี่ย <coughs> ก็ต้องบอกว่าดูจากราคาหุ้นวันศุกร์ที่ปรับตัวขึ้นมาด้วยเนี่ยนะครับ มันคือต้องเรียกได้ว่ามันก็เฮ้ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยนักลงทุนนี่เก่งนะ <laughs> เล่นหุ้นกันแล้วก็บวกกันขึ้นมาเปอร์เซ็นต์มันใกล้เคียงกับที่เป็น upside ที่ปุ๊กคำนวณมาเลยเพราะว่าวันศุกร์เนี่ยราคาหุ้นดีดตัวขึ้นมาประมาณ ห้าสิบ สตางค์หรือว่าประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆเนี่ยพี่ปูก็คิดว่ามันก็เริ่ม price in เรื่องนี้ไปแล้วไหมครับหรือพี่ปูคิดว่าเฮ้ยคนที่ถือมาลุ้นไปต่อ
เอ่อคือคือ price in มันคง price in ไปไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับแต่อย่างที่เรียนก็คือมันจะเจ็ดสิบตังค์หรือบาทสิบตังค์มันก็ขึ้นอยู่กับ assumption ของคนเอ่อของนักลงทุนนะครับในขณะที่เราใส่
อืม
ตัวตัว synergy เนี่ยแค่ห้าสิบเซนต์เองนะครับแต่เราเชื่อว่ามันอาจจะมีเยอะกว่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวคงต้องมารอดูว่าบริษัทเนี่ยประเมินออกมาเนี่ย
โอเค
synergy จะอยู่ที่เท่าไหร่เพราะว่าบริษัทก็จัด meeting หลังจากนั้นทันทีแต่ว่าก็ข้อมูลที่ได้มาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเป็น qualitative มากกว่ามากกว่าที่จะเป็น quantitative ครับ
โอเค โอเคได้ครับอ่ะประมาณนี้สำหรับตัวบ้านปูมาต่อกันสำหรับตัว จี จี ซี กันครับ
ครับสำหรับตัว จี จี ซี เมื่อวันศุกร์ก็มี analyst meeting นะครับก็เรายัง maintain neutral rating นะครับแต่ว่าปรับ target ขึ้นมาเป็น สิบห้า บาทจาก สิบสี่บาทสี่สิบ นะครับ ผู้บริหารเนี่ยให้มุมมองว่า quarter สองเนี่ยจะยังดีนะครับเพราะว่า core earning เนี่ยน่าจะได้ benefit จากราคา methyl ester หรือราคา บี หนึ่งร้อย เนี่ย ตัว margin ที่ยังคงอยู่ในระดับสูง แล้วก็ fatty alcohol เนี่ย margin เองก็อยู่ในระดับสูงด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นผลมาจากการที่ผู้ซื้อเนี่ยแย่งกันซื้อนะครับหลังจากที่อินโดนีเซียเนี่ยมีการห้ามส่งออกผลิตภัณฑ์น้ำมันปาล์มนะครับในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนเป็นต้นมา แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราเชื่อว่า net profit เนี่ยมัน peak ไปแล้วในไตรมาสแรกนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอินโดนีเซียเนี่ยมีการยกเลิกการห้ามส่งออกแล้วนะครับถึงแม้ว่าราคาปาล์มเนี่ยยังไม่ลงแต่เราเชื่อว่าสุดท้ายมันจะลง นะครับ เนื่องจากเนื่องจากปริมาณของผู้เนื่องจากอินโดนีเซียเนี่ยเป็นผู้ส่งออกปาล์มรายใหญ่ที่สุดของโลกนะครับถ้าส่งออกมาเนี่ยอินโดนีเซียเนี่ย เป็นผู้ส่งผลิตภัณฑ์น้ำมันปาล์มในอินโดนีเซียเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ถูกส่งออกหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็เชื่อว่าเดี๋ยวมันจะตามลงมาในเรื่องของราคาทั้งในส่วนของ ซี พี โอ และ Methyl Ester แล้วทำให้เกิด Inventory Loss เกิดขึ้นนะครับโดยในงบใน quarter แรกเนี่ย สี่ร้อยแปดสิบ กว่าล้านเนี่ยครึ่งหนึ่งมันเป็น inventory gain นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย core earning เนี่ยมันก็อยู่ในระดับ level สักสองร้อย กว่า ถึงแม้ว่ามันจะทรงต่อ แต่ถ้า inventory gain มันน้อยลงเนี่ยงบเนี่ยมันก็ก็ไม่น่าที่จะ ทำ high ได้ใหม่
อืม
นะครับ
อืม
โดยในมุมมองของผู้บริหารเนี่ยก็มองว่าในแง่ของการยกเลิกการส่งออกของห้ามส่งออกของอินโดนีเซียเนี่ยราคาน่าจะลงทั้ง ซี พี โอ แล้วก็ ซี พี เค โอ นะครับแต่มันมีข้อดีก็คือว่าราคาถ้า ซี พี โอ มันลงราคา บี หนึ่งร้อย ลงเนี่ยรัฐอาจจะไม่บังคับใช้ บี สาม นะครับ จากเดิมที่ที่มีกระแสข่าวกันการเก็งออกมาว่ารัฐอาจจะใช้ B ปรับ บี ห้า ลงมาเหลือ บี สาม นะครับตรงนี้เนี่ยแล้วแล้วทางผู้บริหารก็ยังคาดหวังว่าถ้ามันราคามันลงแรงๆเนี่ยมันอาจจะทำให้รัฐกลับไปใช้ บี เจ็ด ก็ได้นะครับเพื่อลดผลกระทบต่อโรงกลั่นน้ำมันปาล์มและก็เกษตรกร ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็คงต้องรอดูต่อไป แต่ปัจจัยในเรื่องลบอีกอย่างหนึ่งก็คือมีการ delay นครสวรรค์ Bio Complex ออกไป หนึ่ง ปีนะครับ
ครับ
เนื่องจากมัน test run ไม่ผ่านนะครับพอ test run ไม่ผ่านปริมาณปาล์มไม่พอเนี่ยก็เลยทำให้ในเชิงของ
อืม
ราคาการหีบอ้อยไม่พอเนี่ยก็เลยทำให้ต้อง delay ไป หนึ่ง ปีรอ seasonal หน้าเลยนะครับกว่าจะ ซี โอ ดี ได้นะครับก็เลยก็เลย delay ไป หนึ่ง ปี เรามีการปรับ earning ประมาณ หก หกเปอร์เซ็นต์ถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ขึ้น นะครับตรงนี้เนี่ยก็ reflect ภาพของ quarter หนึ่งที่มันดีกว่าที่คาดนะครับก็คือราคา ซี พี โอ ที่สูงกว่าที่ที่คาดแล้วก็ inventory gain ที่เข้ามา แล้วก็มีการใส่ในเรื่องของการ delay ของนครสวรรค์ Bio Complex จาก quarter หนึ่งปีนี้ไป quarter หนึ่งปีหน้านะครับ ดังนั้นเนี่ย earning ก็ปรับเพิ่มขึ้นมานะครับปีนี้เป็น เก้าร้อย กว่าล้าน และปีหน้าก็คงจะแฟลตๆไปนะครับก็ยัง maintain neutral นะครับ target price ปรับเพิ่มขึ้นมาตาม earning ที่ปรับขึ้น แต่เราเชื่อว่า earning peak ไปแล้วนะครับแล้วก็ราคา methyl ester แล้วก็ บี หนึ่งร้อย ที่ปรับลดลงเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยที่ทำให้หุ้นเนี่ยเริ่ม ขึ้นปรับเพิ่มขึ้นไปต่อไปไม่ไหว เพราะว่าตอนนี้หุ้นอยู่ที่บวกสอง เอส ดี ทั้งในเชิงของ พี อี แล้วก็ price per book เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ
โอเคได้ครับประมาณนี้วันนี้ขอบคุณทางพี่ปูมากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเคเรามาต่อกันใน sector ความหวังเรา sector สุดท้ายนะครับของอ่าหมายถึงว่าในแง่ของการเป็น reopening นะครับ sector ท่องเที่ยวโรงแรมต่างๆนะครับสวัสดีครับอ่าสวัสดีครับอาร์ม
สวัสดีครับคุณบอม สวัสดีครับนักลงทุน
วันนี้อ่าเชิญคุณอัปเดตในฝั่งของ sector tourist เลยครับ
ได้ครับ ก็เรามา wrap up earnings ในไตรมาสหนึ่งกันนะครับ แล้วก็บวกกับให้ outlook ในช่วงของไตรมาสที่สอง สำหรับไตรมาสที่หนึ่งเนี่ย เจ็ดโรงแรมที่เรา cover เนี่ยรวมกันนะครับ report ออกมาเป็นขาดทุนนะครับอยู่ที่ สี่จุดเก้า พันล้านนะครับ อันนี้เนี่ย turn จากกำไรนะครับที่ ห้าร้อยห้า ล้านในไตรมาสที่สี่ หลักๆเนี่ยตัว drag เนี่ยมาจากสองประเด็นนะครับ อันแรกเนี่ยคือการที่ คิว หนึ่ง เนี่ยเป็น low season ของโรงแรมในยุโรปนะครับ ซึ่งเป็น weight ใหญ่นะครับของ Mint กับ เอส เอช อาร์ นะครับ แล้วก็ส่วนที่สองเนี่ยคือมาจากในเรื่องของ margin contraction นะครับของในฝั่งของธุรกิจอาหาร ซึ่งมาจากทั้งในส่วนของโควิดนะครับในประเทศจีน แล้วก็รวมถึงราคา raw material ที่ปรับเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับ สำหรับโรงแรมนะครับในไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยในส่วนของ RevPAR เนี่ยออกมาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด บาท อันนี้เนี่ยลดลงนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ quarter on quarter นะครับ หลักๆเนี่ยคือมาจากในส่วนของ occupancy rate นะครับที่ลดลงจาก สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหลืออยู่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ถ้าเกิดเราดู เอ ดี อาร์ เนี่ย เอ ดี อาร์ เนี่ยสามารถ improve ได้นะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ quarter on quarter นะครับ ซึ่งถือว่าดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราดูเฉพาะยุโรปอย่างเดียวเนี่ย ยุโรปเนี่ย เอ ดี อาร์ เนี่ยติดลบไปประมาณสัก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่ามันโดน offset นะครับจาก เอ ดี อาร์ ของในฝั่ง domestic เนี่ยที่ improve ขึ้นประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เอ ดี อาร์ ในฝั่งของ Maldives เนี่ยที่ improve ขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทำให้ภาพรวมเนี่ยเลยยังเป็นบวกอยู่นะครับ ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเรา looking forward มานะครับ ในไตรมาสที่สองเนี่ยเราก็มองว่าในส่วนของไตรมาสที่สอง Hotel Operation เนี่ย ดูแล้วค่อนข้างดีนะครับ จากโรงแรมในไทยแล้วก็ยุโรปนะครับที่ มีการฟื้นตัวที่ค่อนข้างแรงนะครับ ถ้าเกิดเราดูโรงแรมในไทยนะครับ ก็ในเดือนเมษายนเนี่ย occupancy เนี่ยขึ้นมาอยู่ในระดับประมาณสัก สี่สิบหกถึงห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ ฟื้นตัวมาได้ดีนะครับ จากไตรมาสที่หนึ่งที่อยู่ average ประมาณสัก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่โรงแรมในยุโรปนะครับ ยุโรปเนี่ย เดือน April เนี่ยอยู่มา occupancy เนี่ยอยู่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่า improve ขึ้นจากไตรมาสที่หนึ่งนะครับที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นได้ชัดว่า ในส่วนของ occupancy เนี่ย improve ขึ้นนะครับทั้งคู่นะครับอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะถ้าเกิดเราดูต่อไปยัง RevPAR เนี่ย RevPAR ของยุโรปเนี่ยตอนนี้เนี่ย มินเนี่ย RevPAR เนี่ย ต่ำกว่าระดับ pre-covid เพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับในเดือนเมษายนที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน imply ได้เลยว่าในขาของยุโรปเนี่ย tourism เนี่ยเขา เกือบเกือบจะ fully recover แล้วนะครับขณะที่ไทยเนี่ยก็มีการฟื้นตัวได้ค่อนข้างดี ขณะที่ในขาของ food นะครับที่ไตรมาสหนึ่งเนี่ย weak ลงเนี่ยหลักๆเนี่ยก็คือมาจากในส่วนของ Margin นะครับที่ EBITDA Margin เนี่ยมีการหดตัวลงมานะครับจาก raw material cost เนี่ยที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับแต่ว่าในมุมมองของเราเนี่ยเรามองว่าในขาของ Margin ของธุรกิจร้านอาหารเนี่ยมัน bottom ไปแล้วนะครับในไตรมาสที่หนึ่งไตรมาสที่สองเนี่ยเราน่าจะได้เห็นการฟื้นตัวนะครับหลักๆเลยเนี่ยก็คือมาจากการที่ไตรมาสที่สองเนี่ยมันจะเป็น High Season ของ เอฟ แอนด์ บี นะครับตัวนี้เนี่ยจะทำให้รายได้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็จะทำให้ในส่วนของ Margin เนี่ยน่าจะมี gap ให้ widen ออกมาได้นะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมเนี่ยคือถึงแม้ว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ย earnings ภาพรวมจะออกมา weak นะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยมันมาจากการที่เป็น low season นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ concern เท่าไหร่นะครับขณะที่ โรงแรมในประเทศรวมถึงโรงแรมในมาลดีฟเนี่ยก็มี operation ที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับในไตรมาสที่หนึ่ง ขณะที่ไตรมาสที่สองเนี่ยเราคิดว่า ในประเทศโรงแรมในประเทศเนี่ยจะฟื้นตัวต่อนะครับแล้วก็ยุโรปเนี่ยจะเข้าสู่ high season เนี่ยอันนี้เนี่ยจะเป็นสองปัจจัยที่ ช่วย drive นะครับในส่วนของธุรกิจโรงแรมนะครับโดยเฉพาะยุโรปเนี่ยเราคิดว่าการที่ยุโรปเป็น high season เนี่ยน่าจะทำให้ Mint กับ เอส เอช อาร์ เนี่ยสามารถ turn กลับมาเป็นกำไรได้นะครับในไตรมาสที่สองครับ
อืมโอเค
เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมเนี่ยกลยุทธ์ของเราเนี่ยคือเรามองว่า เราต้องต้องเลือกสองขานะครับทั้งในส่วนของ domestic นะครับที่การฟื้นตัวของนักท่องเที่ยวเนี่ยดีแล้วก็ occupancy เนี่ยฟื้นขึ้นมาระดับประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในเดือน April อันนี้เนี่ยเราไม่อยากจะพลาดในส่วนนี้คิดว่าต้องมี domestic ด้วยขณะที่ต่างประเทศเนี่ยก็ควรมีเพราะว่ามันมันกำลังจะกำไรนะครับในไตรมาสที่สองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย weight เนี่ยผมอาจจะให้เป็น ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับเหมือนที่เคยบอกเอาไว้นะครับแล้วก็
อืม อืม
top pick เนี่ยก็ domestic เนี่ยเรายังเรียกเป็น CENTEL อยู่นะครับขณะที่โรงแรมต่างประเทศเนี่ย Mint กับ เอส เอช อาร์ เนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกตัวเลือกนิดนึงแล้วกันก็คือถ้าเกิดคนอยากได้ safe เนี่ยผมว่า Mint เนี่ยดูแล้วเขา proven มาแล้วว่าไตรมาสที่สี่เนี่ยบน เอ็น เอช occupancy ประมาณสัก ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขากำไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
บวกครับ
เดือนเดือนเมษาเนี่ย occupancy มาหกสิบเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะกำไรเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างสูงนะครับขณะที่ เอส เอช อาร์ เนี่ย ผมคิดว่า มีโอกาสที่จะกำไรนะครับแต่ว่าต้องต้องดูอีกทีหนึ่งซึ่งอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะมีความเสี่ยงมากกว่าแต่ว่าในแง่ของ return เนี่ยผมคิดว่าในแง่ของ upside เนี่ย เอส เอช อาร์ ก็มีเยอะกว่าเหมือนกันครับ
โอเค โอเคชัดเจนมากประมาณนี้วันนี้ขอบคุณทางคุณอาร์มากครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ